นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมงานเปิดตัวเทศกาลอาหารทะเลภูเก็ต สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายไพบูลย์อุปติสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมงานเปิดตัวโครงการเทศกาลอาหารทะเลภูเก็ต สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือภูเก็ตซีฟู้ดเฟียสต้า สองพันสิบเอ็ด ณ ลานเดอะพอร์ส ศูนย์การค้าจังซีลอน หาดป่าตอง จังหวัดภูเก็ต โดยมีนายสมเกียรติ สั่งข้าวสุทธิรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนางมังอ่อนรัตน์ จีนะประยูน ผู้อำนวยการสำนักงานททท สำนักงานภูเก็ต นายนิกร ฟูศักดิ์สมบูรณ์ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลราไวย์ และนายสมบูรณ์ จิรายุทธ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต ร่วมกันแถลงข่าวเทศกาลอาหารทะเลภูเก็ต สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือภูเก็ตซีฟู้ดเฟียสต้า สองพันสิบเอ็ด ได้กำหนดจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยจัดรายการ Cruise Taste Best Price ณ โรงแรมและร้านอาหารชั้นนำในจังหวัดภูเก็ตและพังงา หกสิบสี่ ร้าน ซึ่งมอบส่วนลดพิเศษอาหารทุกเมนู สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจัดภูเก็ต Lobster Week หรือสัปดาห์กุ้งมังกร วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ร้านอาหารที่เข้าร่วมรายการ ยี่สิบสอง ร้าน ที่พร้อมใจกันเสนอเมนูพิเศษ นอกจากนี้ยังมี Seaside Seafood at หาดราไวย์ ในวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชิมอาหารทะเลในบรรยากาศริมหาด พร้อมเลือกซื้อกุ้ง หอย ปู ปลาสดๆ จากท้องทะเลอันดามัน มาให้ร้านอาหารปรุงเมนูพิเศษ และสนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆ บนริมหาดราไวย์ ตำนานชายหาดท่องเที่ยวแห่งแรก และจุดกำเนิดการเผาปลาด้วยกาบมะพร้าว และน้ำจิ้มสูตรน้ำมะขามเปียกของภูเก็ต ทั้งนี้บริษัทนำเที่ยวและนักท่องเที่ยวสามารถวางแผนเส้นทางท่องเที่ยวเพื่อชิมอาหารทะเลภูเก็ตตลอดเดือนสิงหาคมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ภูเก็ตซีฟู้ดเฟียสต้า ดอท คอม หรือรับคู่มือได้ที่สำนักงานททท และสนามบินนานาชาติภูเก็ต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ททท สำนักงานภูเก็ตโทร ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สาม